สนับสนุนรายการโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ
คุณผู้ชมเคยมีอาการปวดหัว ปวดฟัน ปวดกราม จนไปถึงปวดเหงือกหลังจากตื่นนอนขึ้นมาหรือเปล่าครับ หลายคนคิดว่าเป็นเพราะนอนผิดท่านอนตกหมอน หรือนอนคว่ำหน้าตะแคงหน้า แนบไปกับที่นอนนานเกินไปหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมอาจจะกำลังเป็นคนหนึ่งซึ่งนอนกัดฟัน โดยที่ตัวเราเองไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ เพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่นอนกัดฟันมักไม่รู้ตัวหรอกครับ ถ้าหากว่าไม่มีคนรอบข้างบอกให้รู้ตัว ซึ่งการนอนกัดฟันเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นปัญหาให้กับคนข้างๆแล้ว หรือว่าเพื่อนร่วมห้องแล้วนะครับ ยังก่อให้เกิดปัญหากับตัวเราเองด้วย อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของการนอนกัดฟัน และจะมีวิธีใดที่จะช่วยทำให้อาการเหล่านี้หายไปได้บ้าง รวมทั้งถ้าหากว่านอนกัดฟันไปเรื่อยๆ จะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างไร วันนี้ทุกคำตอบรออยู่แล้วนะครับ ในรายการ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีครับ อ้าว คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ แหมมาถ่ายรายการ Doctor Variety ทั้งทีนะฮะ ก็เลยถือโอกาสครับมาตรวจสุขภาพช่องปากและฟันไปด้วยเลยสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะถือโอกาสคุยกับคุณหมอหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมของเราเนี่ยนะครับ มีความสงสัยนะครับ แล้วก็เจอกับปัญหาหนึ่งอยู่ นั่นก็คือเรื่องของการนอนกัดฟันนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วมันก็เกิดจากหลายเหตุผลนะครับ อย่างหนึ่งอาจจะเป็นว่าด้วยสภาพของประเทศชาติบ้านเมือง แล้วก็เรื่องของวิถีชีวิตในปัจจุบันของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันส่งผลทำให้เกิดความเครียดกันมากขึ้นนะครับ ซึ่งนี่คือสาเหตุหนึ่งของการเป็นคนนอนกัดฟันหรือเปล่านะครับ และการนอนกัดฟันเนี่ยส่งผลกระทบและผลเสียต่อเราอย่างไรบ้างนะครับ ไม่ควรมองข้ามนะครับ เพราะว่าฟันของเราก็มีอยู่แค่ชุดเดียวนี่แหละ ใช้กันจนวันสุดท้ายของชีวิตนะฮะ เดี๋ยววันนี้ครับเราจะคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ของคนที่ประสบปัญหานี้ ซึ่งคุณอาจจะเป็นคนนอนกัดฟัน แต่ยังไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นอยู่กับ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีวันนี้อย่าไปไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกลับมาพร้อมกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในช่วงหน้ากับ Health Talk ครับ
สาเหตุหลักๆของการนอนกัดฟันเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นสองประเด็นใหญ่ๆเนี่ยก็คือในส่วนของปัญหาของระบบการบดเคี้ยว
และตอนนี้นะครับก็นั่งอยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญของโรงพยาบาลวิภาวดีแล้วนะครับทันตแพทย์หญิงปิยโสภิตเจนชัยจิตวณิชนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านทันตกรรมทั่วไป นะครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมคงต้องถามถึงเรื่องของ การนอนกัดฟันสักนิดหนึ่งมันมันคืออะไรแล้วมันเกิดจากอะไรครับคุณหมอ
คือประเด็นหลักของการนอนกัดฟันเนี่ยโดยส่วนใหญ่โดยตัวคนไข้เองมักจะไม่รู้ตัวมักจะได้จะได้ทราบว่าตัวเองนอนกัดฟันเนี่ยจากคนข้างเคียงนะคะแล้วก็สาเหตุหลักๆของการนอนกัดฟันเนี่ยถ้าจะแบ่งเป็นสองประเด็นใหญ่ๆเนี่ยก็คือในส่วนของปัญหาของระบบการบดเคี้ยวก็จะมีในเรื่องของข้อต่อขากรรไกรกล้ามเนื้อแล้วก็ตัวฟันนะคะกับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นในเรื่องของสภาพจิตใจอาจจะเป็นภาวะทางจิตใจเช่นปัญหาความกังวลความเครียดของตัวคนไข้เองก็จะสามารถทำให้คนไข้เกิดอาการการนอนกัดฟันเกิดขึ้นได้นะคะ
ครับ อืม ครับผมอย่างถ้าอันแรกเลยที่คุณหมอบอกว่าปัญหาเรื่องของขากรรไกรเรื่องการบดเคี้ยวนี่คือคือยังไงฮะมันผิดปกติยังไงล่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆเช่น สมมุติว่าเราเพิ่งไปอุดฟันมาหรือทำอะไรมาแล้วตำแหน่งฟันเนี่ยมันไม่สบกันเหมือนปกติเช่นมีบางตำแหน่งที่มันสูงหรือนูนเกินไปธรรมชาติของ
อืม คือ ก็คือมันไม่เข้าล็อกของมัน
ใช่แล้วธรรมชาติของร่างกายเราเนี่ยก็จะพยายามปรับตัวให้มันกลับสู่ล็อกเดิมของมันเพราะฉะนั้นมันก็จะพยายามกัดสบกันลงไปเรื่อยๆแต่แทนที่มันจะทำให้ตำแหน่งที่สูงเกินเนี่ยมันมันกลับมาสู่ที่เดิมเนี่ยมันก็จะทำให้ฟันตำแหน่งอื่นที่มันบดเคี้ยวกันไปเนี่ยลาดแล้วก็ต่ำแบนลงไปด้วยเหมือนกัน
อืม เป็นปัญหาหนักขึ้นกว่าไปอีก
ใช่ค่ะ
ครับแค่ไหนฮะเราถึงจะเรียกว่าเนี่ยเป็นปัญหาละสำหรับการกัดฟันมันถ้านิดนิดอาจจะไม่เป็นไร
อ่าคือจริงๆ นิดหน่อยคนไข้จะไม่รู้อย่างที่บอกว่าคนข้างกายจะบอกมากกว่าว่านอนกัดฟันแต่เมื่อคนไข้จะเริ่มมีอาการเช่นเสียวฟัน
อืม
หลักๆเนี่ยคือเขาจะมีอาการหนึ่งคือตื่นมาตอนเช้าจะรู้สึกถึงการปวดบริเวณหน้าหูนะคะพวกข้อต่อขากรรไกรใช่แล้วก็เป็นกล้ามเนื้อแถวๆนี้อาจจะมีลักษณะของการเมื่อยใช่แล้วก็เหมือนตึงๆ
ก็คือตรง อ่า เมื่อยอะไรอย่างนี้ ผมเมื่อคืนนี้ฉันเคี้ยวอะไรมาอย่างหนักเลยอย่างนี้
ใช่คือรู้สึกเหมือนว่าทำไมเราตื่นมาแล้วเหมือนเราได้ใช้งานใช้เคี้ยวอะไรตลอดเวลา
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ถ้ามันสึกไปเยอะๆจนระดับที่เสียวฟันอาการเรื่องแรกคนไข้จะมีการเสียวฟัน
ครับ
นะคะทีนี้เสียวฟันเนี่ยก็ต้องเริ่มดูแล้วว่ามันมากน้อยแค่ไหนเสียวฟันตอนเคี้ยวอาหารหรือว่าตอนอยู่เฉยๆก็เสียวฟันแล้ว
อืม
ค่ะ
คือคุณหมอบอกว่า รู้โดยมาก เวลาที่แบบคนข้างๆตัวเราบอก อย่างนี้ถ้าอยู่คนเดียวทำไงครับคุณหมอเขาไม่มีโอกาสรู้เลย
ใช่
เพราะเราคงไม่ตั้งวิดีโอถ่ายตัวเองนอนแน่เลย
ก็ต้องคอย ใช่ใช่คือคนไข้ก็จะมีบางกลุ่มเหมือนกันที่มาแบบเออแล้วเราจะทราบได้ยังไงหลักๆคือคงต้องสังเกตตัวเองค่ะอย่างที่บอกว่าตื่นมาตอนเช้าเนี่ยถ้ารู้สึกว่าเราเมื่อยตรงพวกขากรรไกรหน้าหูหรือว่าเกิดอาการตึงๆแถวๆเนี้ยก็ถ้าเป็นประจำบ่อยๆอย่างเงี้ยแนะนำให้มาปรึกษาหรือมาพบทันตแพทย์นะคะท
ครับ อืม ครับ
ันตแพทย์ก็จะประเมินตั้งแต่กล้ามเนื้อข้อต่อขากรรไกรรวมทั้งลักษณะของฟันก็จะช่วยวินิจฉัยได้ว่าเขานอนกัดฟันหรือไม่
ครับอ่ะข้อเสียของมันหรืออันตรายของการเป็นจะจะเรียกว่าเป็นโรคหรือว่าเป็นเขาเรียกอาการนอนกัดฟัน
อ่ามันเป็นลักษณะอาการผิดปกติของระบบการบดเคี้ยว
อืม ครับ
ค่ะ
อ่าลักษณะที่ทำอ่าที่มันเป็นเนี่ยฮะมันส่งผลเสียหรือว่าเป็นอันตรายต่อต่อตัวเรายังไงบ้างครับ
คือถ้าสมมติถ้าจะพูดถึงทางร่างกายอาจจะไม่ไม่ค่อยจะส่งผลนักหลักๆก็คือจะเป็นความรำคาญมากกว่าก็คืออย่างที่บอกว่าถ้ามันสบฟันกันลึกแล้วก็ไถไปไถมาทุกวันเนี่ยชั้นเคลือบฟันมันหายชั้นเนื้อฟันมันเปิดออกเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นคนไข้จะเริ่มกินอะไรก็เริ่มเสียวฟัน
ครับ อืม
อืมบางทีถึงไม่กินก็เสียวมีน้ำมีลมเป่าก็เสียว แล้ว คือถ้ามันเป็นไปเยอะมากๆคือมันบดกันทั้งฟันบนฟันล่างฟันกรามทั้งหมดเนี่ยพอมันสึกทั้งแถบปุ๊บเวลาเราแก้ไขเนี่ยมันก็จะต้องแก้ไขทั้งแถบ
ครับ
เช่นการทำครอบฟันใหม่ทั้งหมดหรือถึงถ้าเกิดว่าสึกลึกลงไปถึงประสาทฟันเป็นฟันตายไปเนี่ยก็เท่ากับว่าเราต้องรักษารากแล้วก็ทำให้การปรับการสบฟันใหม่ทั้งหมดเลย
อืม ครับ
แล้วคนไข้ก็หลักๆจะมีปัญหาในเรื่องของความรำคาญซะมากกว่าแล้วก็ทิ้งไปนานๆอาจจะมีปัญหาตรงข้อต่อขากรรไกรไป
อืม อืมเพราะว่ามันบดกันมาอย่างหนักเลยนะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
มัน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 เป็นหนักสุดๆเลยเนี่ยฮะมันเลยเถิดไปได้ถึงขั้นไหน ถ้าบางคนเป็นแล้วบอกเออไม่เป็นไร คุณหมอบอกไม่ก็ไม่ค่อยเป็นน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ยังไม่เสียวฟันทนได้ มันมันคนที่เป็นหนักสุดเท่าที่มันจะเป็นจากอาการนี้นะฮะที่คุณหมอเคยเจอหรือที่ที่เขาเคยมีกันเนี่ยมันเลยเถิดไปถึงขั้นไหน
คือถ้าหนักสุดๆก็อย่างที่บอกคือมันลงไปจนถึงประสาทฟันคือเหี้ยนไปหมดทั้งฟันกรามอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
เฮี้ยนนี่คือเขาบด
ใช
ฟันตัว่เองบดกันเองจนหมดไปเลยโอ้โห
ใช่ค่ะ คือมันไม่ได้มันก็จะ ลงไปถึงชั้นประสาทฟัน คือมันจะมีตัวฟันอยู่แต่ตัวฟันมันจะเตี้ยลงไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ก็พอมันถึงชั้นประสาทฟันมันก็จะเริ่มมีลักษณะของฟันตาย มีการเจ็บแค่เคี้ยวก็เจ็บอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้นี่ถือว่าหนักแล้ว
ใช่
ครับมีไหมฮะอย่างเช่นว่าส่วนใหญ่มักจะเกิดใน
ค่ะ
ผู้ใหญ่อายุเท่าไหร่ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงมาอะไรอย่างนี้
เอ่อโดยทั่วๆไปเนี่ยสามารถเกิดได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลย
อืม
นะคะแล้วก็เพศชายเพศหญิงก็ไม่ต่างแต่
อืม
ภาวะที่เข้ามาเกี่ยวข้องคือภาวะของความเครียดนะคะกลุ่มคนที่ทำงานค่อนข้างจะอยู่ในความเครียดค่อนข้างเยอะเนี่ยก็จะมี
ครับ
ความเสี่ยงมากกว่าที่จะมาอยู่ในในมีลักษณะอาการของการนอนกัดฟัน
ครับ
คือบางคนเนี่ยเขาไม่ได้กัดทุกคืนแต่เขาจะรู้ตัวเลยว่าอ่ะช่วงที่เขากังวลหรือเขาเครียดเนี่ยเขาจะกัดฟัน
อืม
ใช่
แล้วถ้ารู้แล้วว่าเป็นเรามีวิธีรักษายังไงบ้างครับคุณหมอ
อ่าคือเนื้อฟันที่มันหายไปแล้วเนี่ยถ้าไม่มากเราเราก็เราไม่สามารถทำให้เนื้อฟันมันกลับคืนมาได้นะคะแต่เราป้องกันให้มันไม่สึกไปมากกว่าเดิมได้นะคะตอนนี้ก็มีการรักษา
ครับ
เริ่มต้นจากการปรึกษาทันตแพทย์ก่อนคือหาสาเหตุที่แน่ก่อนว่ามันเป็นจากอะไรเช่น
ครับ
มาจากความเครียดหรือว่ามาจากลักษณะฟันที่สบกันผิดปกติหรือข้อต่อขากรรไกรแล้วเราก็แก้ตรงสาเหตุนั้น ถ้าในเรื่องของความเครียดนี่ก็คงจะต้องเป็นทางใจช่วยกันอาจจะผ่อนคลายก่อนนอนหรืออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือถ้าเป็นในเรื่องของอ่ะอุดฟันแล้วสูงค้ำนูนก็ต้องเป็นแก้สุดศพไป
ครับ
นะคะ แล้วก็การป้องกันให้มันไม่สึกมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการทำยางกันกัดฟันนะคะ ลักษณะของยางกัดการยางกันกัดฟันเนี่ยจะเหมือนยางที่นักมวยเขาใส่นะคะ เป็นยางนุ่มๆใช่เป็นกาดนะคะ
อืมมันเหมือนกาด
ก็ทันตแพทย์จะวินิจฉัยว่าควรจะใส่ฟันบนหรือฟันล่าง หรือว่าจะใส่ทั้งฟันบนฟันล่าง
ครับ
อันนี้เนี่ยแทนที่ฟันมันจะถูกัน มันก็กลายเป็นยางถูกัน
มันก็ไม่เป็นไร
ใช่ แล้วคือเราจะเห็นได้เลยอย่างบางเคสที่แบบกัดมากๆเนี่ย คือตัวยางมันก็ขาดทะลุได้เป็นตำแหน่งเลยใช่
อืม ขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อีกอันนึงตอนนี้เนี่ยก็ยังมีในในส่วนของการฉีดโบท็อกซ์คือการที่กล้ามเนื้อมันทำงานหนัก กล้ามเนื้อของการบดเคี้ยวเนี่ยมันทำงานเยอะทำให้มีแรง ก็มีการฉีดโบท็อกซ์เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ได้เหมือนกัน
ครับผมคือมันจะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นอ่อนแรงลงมันก็จะไม่หมดแรงมาก
ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะอืม
อืม อาการเหล่านี้เนี่ยมันสามารถรักษาให้หายขาดได้ไหม
เอ่อคือ
คือถ้าหายเครียดก็อาจจะหาย
ใช่
อืมก็อยู่ที่ว่าเรารับมือมันได้ไหมหรือถ้าหากว่าเกิดจากอย่างเช่นว่า
อืมใช่ ใช่
ช่องของการสบฟันไม่พอดีถ้าแก้มันก็อาจจะหายได้
ใช่ค่ะอืม
อืม ครับผมและอย่างส่วนใหญ่ผลกระทบที่เกิดขึ้นมันจะเกิดกับฟันตรงส่วนไหนมากกว่ามีไหมฮะอย่างเช่นมักจะเป็นฟันกรามฟันหน้าฟันบนหรือฟันล่างอะไรแบบนี้ครับ
คือถ้าเกิดคนไข้ฟันครบอยู่แล้วเนี่ยปัญหาหลักที่มันจะสึกส่วนใหญ่มันก็ต้องเป็นฟันกราม
ครับ
แล้วก็เป็นฟันกรามน้อยอยู่แล้วเพราะว่าเวลาเรากัดเนี่ยซี่ข้างหลังกันฟันกรามจะเป็นฟันซี่ที่กัดกันอยู่นะคะ
เราใช้ฟันกราม ครับผม ที่คุณหมอเคยเจอเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเขาเด็กสุดเลยเนี่ยอายุเท่าไหร่ครับที่ยังที่เริ่มมีปัญหา
ไม่แน่ไม่นอนนะคะคือคือปัจจุบันเนี่ยเด็กก็ยังพบได้อยู่ค่ะอืม
อืม ครับผม แล้วถ้าพูดถึงเรื่องของจำนวนของคนที่มีอาการนี้เนี่ยนะฮะในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในขั้นที่มากหรือว่ายังไงบ้างครับ
คือถ้าถ้าปัจจุบันเนี่ยคือเท่าที่เคสที่เข้ามาโดยส่วนใหญ่เนี่ย
ครับ
คือมันจะมีคือมองเมื่อตรวจในช่องปากเราจะเห็นว่าโดยทั่วไปเนี่ยบางบางทีมีลักษณะของฟันสึก ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าถ้าถามคนไข้ว่าเขารู้ตัวไหมโดยส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเลย
อืม ครับ
ก็หมอก็จะส่วนใหญ่จะแนะนำให้เขากลับไปให้คนข้างเคียงดูให้ว่าเขามีการกัดฟันจริงๆหรือเปล่าแล้วค่อยกลับมาถ้ามีจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้ใส่ตัวยางกันกัดฟัน
ครับ
ค่ะแต่โดยส่วนใหญ่ปัจจุบันก็ก็พบเยอะเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วในกรณีของคนที่เป็นคนที่นอนกัดฟันแบบนี้ฮะถ้าเกิดเขาอยากจะจัดฟันดัดฟันอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยมันมีข้อห้ามไหมฮะว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นอย่าดัดเลยมันจะไม่ได้ผลไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามัน ฟันจะเสียรูปง่ายขึ้นเนื่องจากว่ามันมีการเคลื่อนที่
อืม
มากขึ้นในช่วงของการดัดฟัน
คิดว่าคนที่นอนกัดฟันเนี่ยสามารถจะจัดฟันได้นะคะ แต่ทางนี้ทางนั้นเนี่ยยังไงก็อยากจะให้ทันตแพทย์เฉพาะทางเนี่ยก็พิจารณาดูเป็นเคสเคสไปอีกที
ครับผม
ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้นะครับนั่งอยู่กับคุณหมออยู่กับทันตแพทย์ขนาดนี้ทั้งทีนะครับคงต้องให้คุณหมอเนี่ยได้ฝากอะไรกันไว้สักนิดนึงนะครับถึงความห่วงใยเป็นพิเศษหรือแม้แต่คำเตือนข้อควรปฏิบัติต่างๆสำหรับสิ่งที่คุณหมอได้เจอมาว่าคนไทยหรือหลายๆคนอาจจะยังเข้าใจผิดในบางแง่มุมเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพของช่องปากและฟันรวมถึงทำยังไงถึงจะปลอดภัยหรือห่างไกลจากการเป็นคนนอนกัดฟันด้วยนะครับ
ค่ะก็ หลักๆเลยนะคะหมอเอ่อสิ่งหนึ่งเนี่ยคือปัญหาหรือโรคอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกี่ยวกับสุขภาพช่องปากหรือร่างกายเนี่ยหากเราสามารถเจอวินิจฉัยได้ในระยะต้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำการรักษาได้นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเลยคือการตรวจสุขภาพช่องปากเป็นประจำทุกๆปีหรือทุกๆหกเดือนเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถพบหรือเห็นปัญหาต่างๆในช่องปากของคนไข้เนี่ยได้ในระยะเริ่มต้น เพราะฉะนั้นการแก้ไขในระยะเริ่มต้นเนี่ยมันทำได้ง่ายนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อยากจะฝากในเรื่องของการนอนกัดฟันเนี่ยปัจจุบันนี้พบคนไข้ที่นอนกัดฟันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น และโดยสาเหตุหลักคนไข้มักจะ ไม่ได้เป็นคนที่นอนกัดฟันทุกๆวันนะคะ ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากในระยะที่ตัวเองมีความเครียดหรือความกังวลสูง เพราะฉะนั้นเนี่ย สภาวะทางอารมณ์หรือทางจิตใจเนี่ยก็ส่งผลต่อร่างกายในหลายๆด้าน ก็อยากจะฝากไว้ก่อนนอนหรือก่อนพักผ่อนอะไรก็อยากจะทำให้อยากให้ทำจิตใจให้สบายนะคะ แล้วก็อย่ากังวลหรือดึงสภาวะแวดล้อมจากภายนอกเนี่ยมาทำร้ายสุขภาพของเรา
ครับผมปล่อยวางแต่ว่าอย่าปล่อยวางเรื่องของการดูแลรักษาความสะอาดช่องปากและฟันแล้วก็การมาหา คุณหมอนะครับในการตรวจสุขภาพปากและฟันนะครับทุกๆหกเดือนก็แล้วกันครับอันนั้นปล่อยวางไม่ได้เด็ดขาดนะครับอ่ะวันนี้ได้ความรู้ความเข้าใจกันนะฮะอย่างมากเลยนะครับจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับด้านทันตกรรมนะครับนั่นก็คือทันตแพทย์หญิงปิยโสภิตเจนชัยจิตวณิชนะครับขอบคุณคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพักสักครู่ครับแล้วช่วงหน้านะครับกับ Health Tips นะครับมีเรื่องดีๆมาฝากแน่นอนจากโรงพยาบาลวิภาวดีครับ กลับมาในช่วงที่ สาม ของรายการนะครับในช่วงนี้ครับ Health Tips นะครับและก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไว้นะครับมี tips เกี่ยวกับสุขภาพดีๆจากโรงพยาบาลวิภาวดีมาฝากครับแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรไปติดตามพร้อมๆกันครับ
โรงพยาบาลวิภาวดีเอาใจคนรักสมาร์ทโฟนที่ห่วงใยสุขภาพ โดยการเปิดตัวนวัตกรรมเพื่อสุขภาพกับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า V Health Check ค่ะ สำหรับแอปพลิเคชัน V Health Check นี้ สามารถตรวจสอบปัญหาสุขภาพเบื้องต้นที่คนส่วนใหญ่เป็นกังวลได้ด้วยตนเองถึง เก้า โรคเลยทีเดียวละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโลหิต โรคเครียด ภาวะวัยทอง โรคเบาหวาน โรคไต โรคอัมพาต โรคมะเร็ง โรคตับ และโรคหัวใจค่ะ และที่สำคัญแอปพลิเคชัน V Health Check นี้ยังช่วยเรื่องโปรแกรมตรวจสุขภาพที่เหมาะสำหรับผู้ใช้งานได้อีกด้วยล่ะค่ะ
คิดว่าก่อนที่เราจะพูดถึงประโยชน์ของแอปพลิเคชันนะครับผมว่าเราน่าจะมามองก่อนว่าประโยชน์ของการตรวจสุขภาพเนี่ยเพื่ออะไรนะครับหลายๆ ครั้งเนี่ยเรามองว่าเราต้องมาโรงพยาบาล เพราะว่าต้องมารักษาโรคใช่ไหมครับแต่ลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นโรคแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับต้องเดินเข้าเดินออกโรงพยาบาล คุณภาพชีวิตก็ไม่ดีนะครับแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเราค้นหาความผิดปกติแต่เนิ่นๆและรีบดูแลทำให้เราไม่เป็นโรคยกตัวอย่างเช่น เราทำไมต้องรอให้เป็นโรคหัวใจ ถ้าเกิดเรามาตรวจสุขภาพแล้วเจอไขมันในเลือดสูงเราก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบของการดำเนินชีวิตนะครับพอไขมันลดโอกาสเกิดโรคหัวใจก็น้อยลงนะครับจำเป็นหรือเปล่าเราต้องรอเป็นเบาหวานแล้วมานั่งกินยารักษาถ้าเราตรวจสุขภาพแล้วเราเริ่มเจอว่าระดับน้ำตาลในเลือดเริ่มสูงแต่ยังไม่ถึงเกณฑ์เบาหวานเราก็ปรับเปลี่ยนการดำเนินชีวิตนะครับทำให้แทนที่อีก สองถึงสาม ปีเราจะเป็นเบาหวานมันก็ยืดออกไปหรืออาจจะไม่เป็นเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นประโยชน์ของการตรวจสุขภาพเนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าเราสามารถค้นหาความผิดปกติแต่เนิ่นๆได้นะครับทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาโรคก็น้อยลงตามไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะพบว่าปัจจุบันเนี่ยกระแสรักสุขภาพกระแสตรวจสุขภาพเนี่ย มันเริ่มมากขึ้นมากขึ้นแต่ปัญหาก็คือว่าหลายๆคนไม่รู้หรอกว่า ว่า condition ของเขาเนี่ยเขาควรจะตรวจอะไรโปรแกรมควรจะมีอะไรบ้างและราคาเท่าไหร่นะครับเราก็พยายามจะทำแอปพลิเคชันนะครับเอ่อเพื่อให้ผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายนะครับว่าโอเค ลักษณะปัจจัยส่วนตัวของเขาอย่างเงี้ย ในแต่ละเรื่องนะครับในเก้าหัวข้อ content ที่เราทำขึ้นมาใน phase แรกเนี่ยคุณมีความเสี่ยงแค่ไหนแล้วไอ้ความเสี่ยงอย่างเงี้ยคุณควรจะเลือกรายการตรวจสุขภาพแบบไหนนะครับพร้อมกับมีราคาแจ้งไว้เลยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะทราบครับว่าเขาจะได้รับการตรวจอะไรแล้วก็งบประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจ
นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลวิภาวดียังมีเป้าหมายสำหรับการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้ให้กับผู้ใช้บริการสมาร์ทโฟนระบบ Android อีกด้วยล่ะค่ะ รวมถึงการพัฒนาด้านการตรวจสุขภาพในแอปพลิเคชันที่สามารถเจาะลึกลงไปได้อีกขั้นมากกว่าแค่การตรวจสุขภาพเบื้องต้นค่ะ
เพราะว่าแอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นตัวช่วยในเรื่องการดูแลสุขภาพของเราเบื้องต้นเลยค่ะ ก็คือว่าบางคนเนี่ยกังวลใช่ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเคยเป็นโรคนั้นโรคนี้มา แล้วตัวเราเนี่ยจะเสี่ยงไหมหรือว่าเห็นเพื่อนๆเป็นอะไรกันแล้วเราก็กลัว เราจะเข้ามาตรวจสุขภาพเนี่ยบางทีโปรแกรมมันก็อาจจะหลากหลายเลือกไม่ถูก ทีนี้เราก็จะได้เอาแอปพลิเคชันเนี่ยตรวจสอบของตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเรากลัวโรคนี้เรามีความเสี่ยงจริงหรือเปล่าบางทีเราอาจจะกลัวแต่ว่าไม่เสี่ยง หรือบางคนเสี่ยงแต่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของกำลังเงิน เอ๊ะงบประมาณแค่นี้เราจะพอหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพอตรวจสอบปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นมาให้รู้ได้หมดเลยอะค่ะว่าอ๋อคุณมีงบแค่นี้อาจจะไม่พอ เพราะไม่พอเขาจะติดลบไปให้ ถ้าเกิดพอเขาก็จะบอกว่ายังเหลืออีกนะอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ตรวจสอบได้เลย โดยยังไม่ต้องเข้ามาโรงพยาบาล ทีนี้พอเข้ามาโรงพยาบาลพอเราบอกว่าเอ๊ะเราอยากตรวจโปรแกรมเนี้ยคุณหมอก็จะดูให้อีกทีอะค่ะ ว่าเหมาะสมไหม ค่ะ โหลดได้เลยค่ะที่ App Store เหมือนเราโหลดแอปทั่วๆไปเลยค่ะ ก็คือว่ากด V Health Check นะคะ กด V H อันเนี้ยนะคะ H E A L T H เนี่ยจะขึ้นมาแล้วค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดได้ฟรีเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะพยายามพัฒนาต่อๆไปด้วยค่ะ
และนอกจากการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่แล้ว ทางโรงพยาบาลวิภาวดียังได้มอบสิทธิประโยชน์พิเศษแก่ลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน WeHealth Check แล้วนำมาแสดงกับทางศูนย์สุขภาพและอาชีวอนามัย เพื่อใช้เป็นส่วนลดถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สำหรับโปรแกรมตรวจสุขภาพ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ App Store โดยค้นหาคำว่า WeHealth Check เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้พบกับแอปพลิเคชันเพื่อสุขภาพดีๆนี้แล้วล่ะค่ะ วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะ หากคุณผู้ชมมีปัญหาหรือข้อสงสัยใดเกี่ยวกับสุขภาพ สามารถเข้ามาฝากคำถามไว้ที่แฟนเพจของรายการเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ปตท.พลังที่ยั่งยืน พี ที ที Global Chemical โรงพยาบาลวิภาวดี เรือสำราญเจ้าพระยาครูซ แล้วกลับมาพบกับรายการ Doctor Variety by โรงพยาบาลวิภาวดีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ